วันนี้ผมไปเจอของแปลกมาหนึ่งตัวครับ เป็น heat sink จากทาง Cryorig นะครับ จริงๆ แบรนด์ Cryorig เนี่ยเราเคยรีวิวพวกชุดน้ำอะไรไปแล้วใช่ปะแต่วันนี้ผมไปเจอตัวหนึ่งมาครับ มันคือ heat sink Monster XX ความเทพของเขาคืออะไรรู้ไหมครับ ดู ฮิตไปป์ ของเขาสิครับ มีมากถึง สิบ เส้น สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่กับ heat sink ของทาง Cryorig นะครับ จริงๆ ซิงค์ลมเนี่ยผมต้องบอกตรงๆว่าไม่ค่อยได้เห็นในไทยมานานมากๆแล้วนะครับ เพราะว่ายุคนี้เอะอะอะไรก็เล่นแต่ชุดน้ำชุดน้ำชุดน้ำนะ แต่เอาจริงๆเนี่ยพวก heat sink ลมเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างกว่าชุดน้ำเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ maintenance ดูแลรักษาที่เรียกได้ว่า ถ้าคุณใส่ heat sink พวกนี้ไปอ่ะคือใช้งานยาว ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเช็คปั๊มน้ำพังหรือเปล่ามันเสียหรือเปล่า ใส่ heat sink พวกนี้เข้าไปนะครับก็คือจบใช้ยาวเลยขอแค่ทำความสะอาดปัดฝุ่นแต่พอเป็นปั๊มน้ำอ่ะโอกาสปั๊มรั่วก็มีโอกาสปั๊มเสียก็มีโอ้โหหม้อน้ำผุอะไรพวกเนี้ยมีปัญหาเยอะมากนะดังนั้นใครที่แบบว่าไม่ค่อยอยากจะมา maintenance ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย heat sink คือคำตอบแต่ heat sink เนี่ยผมก็ต้องบอกตรงๆว่าเคย test หลายยี่ห้อมากแล้วนะครับแต่การระบายความร้อนเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงประมาณชุดน้ำสองตอนด้วยกัน ซึ่งวันนี้ผมก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าตัว Cryorig ตัวนี้ครับที่เป็นรุ่น Monster XX อ่ะสิบ ฮิตไปป์ มันจะระบายความร้อนได้ดีเหมือนชุดน้ำระดับ สาม ตอนหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันนะครับ ก็อย่างแรกผมขอพามาดูในส่วนตัวแพ็กเกจก่อนนะครับ ตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะเป็นเขียนชื่อรุ่นเอาไว้เลยชัดเจน Monster XX นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จะมีในส่วนของตัวรูป heat sink อยู่ซีกเดียวนะครับ ก็จะเห็นว่ามี ฮิตไปป์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เส้นนะครับ ก็แบ่งให้เห็นครึ่งหนึ่งว่ามันมี ห้า เส้นอ่ะด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวสเปคบอกรายละเอียดเอาไว้ มันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ เขาบอกว่า ฮิตไปป์ เนี่ยมี สิบ ตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีความหนาถึง หก มิล มีความใหญ่ถึง หก มิลนะครับ แล้วในส่วนของตัวฟินระบายความร้อนหรือว่าไอตัวแผ่น ซี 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 ของเขาเนี่ยมีถึง แปดสิบหก อันด้วยกันนะครับ ซึ่งสเปคตรงนี้เราอ้างอิงอะไรไม่ได้หรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือค่า ที ดี พี ครับ ค่า ที ดี พี ของ heat sink ตัวนี้ สามร้อย วัตต์ ในส่วนของตัว heat sink ตัวนี้นะครับ จะมีพัดลมที่เขาแถมมาให้จำนวน สอง ตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียงเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า เดซิเบล ซึ่งคุณสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มได้นะ ถ้าสมมติตอนนี้มีพัดลมด้านหน้าหนึ่งแล้ว ตรงกลางหนึ่งแล้ว ถ้าคุณอยากจะให้เย็นมากยิ่งขึ้นเนี่ยคุณติดพัดลมด้านหลังอีกหนึ่งตัว มันจะเพิ่ม flow แล้วก็ช่วยระบายความร้อน เอาง่ายๆ ถ้าคุณติดเพิ่มอีกหนึ่งตัว สองถึงสาม องศาต้องมีแน่ๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรองรับซ็อกเก็ต ตรงนี้มีเขียนไว้เลยนะครับ ซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ก็คือ Intel ตัวใหม่ รองรับเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ เอ เอ็ม โฟร์ เอ เอ็ม ไฟว์ น่าเสียดายไม่รองรับ Threadripper เพราะว่า heat sink ขนาดนี้ Threadripper นี่น่าจะเอาอยู่สบายๆ อ่ะ ทีนี้หลายคนน่าจะมีความกังวลนะครับว่ามันจะหนักหรือเปล่าสำหรับ heat sink ตัวนี้ ผมจะลองขึ้นตาชั่งดูนะครับ และลองวางชั่งปั๊บน้ำหนักนะครับ อันนี้คือรวมยกสายไฟมาวางชั่งอย่างนี้เลยนะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง กรัมนะ ถ้าสมมติเอาสายไฟออกไปเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก กรัม ก็ตีไปคร่าวๆที่ประมาณ หนึ่งกิโลแล้วกันนะครับ ก็ heat sink หนึ่งกิโลถามว่าหนักไหม ผมมองว่าก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันมีน้ำหนักมากกว่าในส่วนของตัว ชุดลมแน่ๆนะครับอ่ะเปิดกล่องออกมาคุณจะเจอกับเซตนี้ครับผมมองว่ามันพรีเมียมมากนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับที่เอาไว้ติดตั้งสำหรับ heatsink ตัวนี้ถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมเมื่อกี้น็อตหล่นอ๋ออันนี้แกะใช้งานมาแล้วนะครับแอบลองเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วก็ภายในกล่องเขาเนี่ยจะมีการแบ่งแยกชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว plate เอ เอ็ม ดี ในส่วนของตัว plate Intel ตัวนี้มีไว้บอกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสีเขาจะมีการบ่งบอกไว้นะครับถ้าสมมุติเป็นตัว เอ เอ็ม ดี เนี่ยให้ใช้สีแดงนะถ้าสมมุติ Intel เนี่ยให้ใช้ตัวสีน้ำเงินนะเพราะว่าความสูงของแกลบตัวนี้มันจะสูงไม่เท่ากันควรที่จะต้องอ่านแล้วใช้สีตามที่เขาบอกนะครับมีตัวไขควงมาให้มีตัวไม้ปาดมีตัวซิลิโคนมาให้แล้วก็มีพวกน็อตสกรูต่างๆนะครับซึ่งการทดสอบในวันนี้ผมขออนุญาตไม่ใช้ซิลิโคนที่เขาแถมมาให้เพื่อที่ผลทดสอบผมจะได้เอาไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆได้ก็ผมอาจจะใช้ตัวซิลิโคนของทาง เอ็ม เอ็กซ์ ซิก นะครับเพื่อที่จะได้เก็บ base ข้อมูลให้มันเหมือนเหมือนกันในการทดสอบทุกๆการทดสอบที่ผ่านมาอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว heatsink ดีกว่าน่าสนใจยังไงบ้างด้านบนคุณจะเห็นจุดๆๆๆๆเยอะมากมันคือจุดของ heat pipe ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีทั้งหมดสิบ heat pipe ด้วยกันนะครับโยงจากฝั่งนี้มาที่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็มีเขียนคำว่า Cryorig เอาไว้ดูสวยงามตัวฟินเนี่ยมีการทำสีนะครับแผ่นด้านบนสุดเนี่ยมีการทำสีเงาเอาไว้เลยเพื่อที่จะให้มันดูสวยงามตลอดเวลาแต่ในส่วนของตัวด้านล่างตรงนี้แค่พ่นสีธรรมดาไม่ได้พ่นสีเงาเพราะว่าการพ่นสีเงาเนี่ยมันมีแลกเกอร์จะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยลดลงนั่นเองนะครับด้านล่างเรามาดูกันดีกว่าโอ้โหบรรดาเหล่า heat pipe ซึ่ง heat pipe เนี่ยที่เขาบอกว่ามีความใหญ่ถึงหกมิลเนี่ยแต่ไม่ได้เป็นใหญ่หกมิลแบบวงกลมเขาใช้วิธีบี้ท่อเข้ามามันอาจจะเป็นท่อสี่มิลแล้วก็บี้ให้แบนลงนะครับเหลือฝั่งหนึ่งสองมิลฝั่งหนึ่งหกมิลก็ได้ดังนั้นอันเนี้ยถือว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าหกมิลจริงไหมก็ท่านเราวัดดูก็มันก็หกมิลนะครับก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับทีเนี้ยผมจะไม่สนใจหรอกว่ามันจะมีกี่ heat pipe มันจะกี่มิลจริงเดี๋ยวเราจะต้องไปลองทดสอบดูว่ามันระบายความร้อนได้จริงหรือเปล่านะครับได้เย็นจริงหรือเปล่าในส่วนตัวหน้าสัมผัสตัวนี้นะครับจะเป็นการใช้ใบมีดเครื่อง ซี เอ็น ซี ในการกลึงนะครับก็เห็นว่ามีการเดินตั้งแต่ตรงกลางแล้วก็ไล่ออกมามันจะเป็นแบบจุดแหลมๆนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่าเรียบไหมเรียกว่าเรียบเต็มสิบผมให้ แปดจุดห้า เลยนะครับมันอาจจะแบบไม่ได้เงาเป็นกระจกแต่ว่าจากมองด้วยตาเปล่าจากลองดูอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเรียบมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขันติดตั้ง heatsink ตัวนี้นะครับเขาจะใช้เหมือนกับ plate ตัวหนึ่งที่ยึดกับตัว heatsink อยู่แล้วแล้วก็จะมีรูให้น็อตขันสี่ตัวด้วยกันนะครับวิธีการติดตั้งก็ถอดพัดลมออกนะครับเขาจะมีที่เกี่ยวพัดลมตรงนี้คุณก็เอาตัวเกี่ยวพัดลมออกตึ๊บ พอเกี่ยวพัดลมออกเสร็จปุ๊บคุณปลดสายพัดลมก่อน พอปลดออกเสร็จปั๊บนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มมองเห็นแบบแนวตรงเลยว่าเขามีการเว้านะครับเพื่อที่จะให้ขันน็อตได้ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันซึ่งไขควงเนี่ยเขาก็มีแถมมาให้มันจะเป็นไขควงแบบยาวพิเศษที่จะสามารถจิ้มลงไปเพื่อขันน็อตได้แล้วก็ขันติดตั้งเข้าไปทั้งสี่ตัวนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูพัดลมนิดนึงแล้วกันตัวพัดลมเนี่ยจะเป็นพัดลมแบบไฟ อาร์ จี บี นะครับตัวใบพัดจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับมีทั้งหมด เก้า ใบพัดด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกระจกเงาเวลาที่เปิดอยู่ในเคสคอมมันน่าจะเหมือนกับเล่นแสงนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหลังก็จะมีเขียนพวกรายละเอียดไว้เป็นพัดลมแบบ เอ อาร์ จี บี นะครับ ก็สายเนี่ยมันอาจจะเป็นหัว connector พิเศษ เพื่อที่จะเอาไว้พ่วงของเขาเอง แต่พอมาเป็นด้านนอกเนี่ยมันก็จะเป็นหัว connector ทั่วๆไปแล้วก็คือ สาม pin เอ อาร์ จี บี แล้วก็ สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม เอาไว้เชื่อมต่อลงเมนบอร์ดหรือเอาไปพ่วงกับพัดลมตัวอื่นๆได้ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ ผมโพสต์ลง Facebook ไปแล้วเนาะว่าอยากจะเห็น test ทดสอบกับ system ไหน ผมเลยจัดให้สอง system ทำคำเรียกร้องเลยครับ system แรกนะครับ วันนี้ที่เราจะทำการทดสอบกันก็คือ เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เราจะลองทดสอบแบบเดิมๆ ไม่ overclock นะครับ แล้วเราจะมาลองทดสอบกับเจ้าตัวเป็นตัว Intel Core Ultra ไนน์ นะครับ สองแปดห้า เค นะครับ เรียกได้ว่าเป็น CPU ตัวท็อปทางฝั่งค่ายแดง แล้ว CPU ตัวท็อปทางฝั่งค่ายน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า Heat Sink ตัวนี้เอาความร้อนอยู่แค่ไหน เราไปประกอบแล้วไปทดสอบกันเลยครับ
Drop the top, I'm in the coupe. Riding shady with my boo. Got a slim thing that's gon' shoot. She off the molly water too. Been getting money, fuck a hoe. Can't cuff no nigga, he gon' go. If you got it, throw some more. Spend that money, you ain't.
ประกอบติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เซตแรกที่เราจะทำการทดสอบเนี่ยผมขอ test กับเจ้าตัว Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ก่อนละกันนะครับ ซึ่ง CPU ตัวนี้หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้ดิต้อง test กับตัวนี้เพราะว่ามันร้อนมันแรงกว่านะครับ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาออกมาจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับหนึ่งสิ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะกังวลกันก็คือมันจะติดแรมไหมใช่ไหมครับ ถ้าสมมติเป็นแรม sink ทรงสูงเนี่ยมันติดแน่นอนอยู่แล้วครับ ซึ่งวันนี้ในการประกอบเนี่ยมันก็ติดแต่การที่มันติดเนี่ยมันปรับขึ้นได้ไง คือในตรงเนี้ยถ้าสมมุติเราลองดูดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าไอตัวที่คีบพัดลมอ่ะมันสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ เราสามารถขยับได้ตัวเนี้ยผมก็ทำการปรับให้มันยกขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยเราจะเห็นว่ามันไม่ติดแรมแล้ว แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยมันจะขึ้นเกินขึ้นไปนิดนึง แต่ก็สามารถใส่ใช้งานได้ แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณใช้แรมในความสูงที่มันเป็นความสูงปกติเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คุณก็จะสามารถติดตั้งได้ แต่ถ้าสมมติเจอแรม sink ทรงสูงเนี่ยคุณก็แค่ขยับอันเนี้ยจบคุณสามารถใส่ได้แล้วก็จะมีคำถามอีก พี่ครับ แล้วถ้าสมมุติผมใส่แรมสี่แถวล่ะ มันจะติดได้หรือเปล่า นี่ครับเขาคิดมาแล้วครับ ถ้าเราลองดูดีๆ เราจะเห็นว่ามันมีการเว้ามาแล้วนะครับ ดังนั้นสล็อตด้านในสุดมันก็ยังสามารถติดตั้งได้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าติดแรมนั่นเองนะครับ โอเค อันเนี้ยผมมีการ test ทดสอบไปหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างหลากหลายรูปแบบ อย่างแรกเลยผมจะพามาดูก่อนนะครับ อย่างตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ องศา อันนี้คือ idle นะครับ หลายคนบอกเฮ้ยทำไมมันดูร้อนจังพี่ เป็นเรื่องปกติของตัว Ryzen นะครับเขาก็จะมีการ boost เอาไว้นะครับ ซึ่งอุณหภูมิห้องในการทดสอบเนี่ยช่วงนี้หน้าหนาว แต่เราไม่ได้ให้อากาศเย็นข้างนอกเข้ามานะครับ อุณหภูมิประมาณอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาโดยประมาณนะครับ อันนี้เรามีการทดสอบโดยการเปิด พี บี โอ ผมลอง test แบบ พี บี โอ ก่อนนะครับ เปิดเลเวลหนึ่งแล้วก็ล็อกเอาไว้ที่ เก้าสิบ องศานะครับ แน่นอนอุณหภูมิ full load นะครับที่ผมลอง test FurMark สิบ นาทีเนี่ยมันก็ได้ เก้าสิบ องศาแล้วครับ เพราะว่า เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาก็จะ limit เอาไว้ในโปรไฟล์ใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของตัวค่า min เนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด องศาด้วยกันนะครับ ทีนี้หลายคนก็จะงงแล้วหลังๆเราเนี่ยเราจะ test performance ของตัว heat sink ได้อย่างไร จริงๆ heat sink สมัยนี้นะครับ เราอยากจะ test performance กันเนี่ย ถ้าคุณใช้กับ CPU ตัวท็อปๆอ่ะ คุณจะต้องไป test ผ่านพวกโปรแกรม benchmark นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการ benchmark ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ อันเนี้ยเราจบ FurMark ไปแล้ว เห็นกันไปแล้วเนาะ run สิบ นาที ยังไงมันก็ max ที่ เก้าสิบ อยู่แล้วนะครับ อ่ะ เรามาลองดูในส่วนของตัวโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม กันนะครับสำหรับเจ้าตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ตัวนี้ผมจะลอง run แบบ Multi Core นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองดูคะแนนกัน ความร้อนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ เพราะยังไงมันก็จะ max สุดที่ เก้าสิบ องศานะครับ เรามาลองดูคะแนนกัน คะแนนเนี่ยก็จะออกมาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อยหกสิบสอง แต้ม ตรงเนี้ยถ้าเราจำได้ที่ผมเคยรีวิวเจ้าตัว เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ไปอ่ะ คะแนน default เดิมๆมาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเคลียร์ตัวค่านี้ไปเป็น default แล้วลองทดสอบอุณหภูมิให้ดูอีกหนึ่งรอบ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไง ให้เพื่อนๆจำไว้นะ นี่คือ สี่หมื่นสองพันหกร้อยสอง แต้ม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูครับ นี่คือความเจ๋งของ heat pipe ที่มันมีถึง สิบ เส้นนะครับ ผมมีกล้อง thermo หนึ่งตัวครับ ลองส่องเข้าไปที่ตัว heat sink ตัวนี้ เราจะเห็นว่าในส่วนของตัวก้อน heat sink ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสีแดงทั่วกันทั้งหมดนะครับ หลายคนอาจจะงง อ้าวพี่ทำไมมันไม่เป็นสีแดงตามที่มันเป็นท่อๆขึ้นมาขึ้นมาใช่ไหมครับ อันนี้คือถ้าเกิดเราส่องแล้วตัวฟินระบายความร้อนเนี่ยมันเป็นสีฟ้า แล้วตัวท่อมันเป็นสีแดงหมายความว่าตัวฟินระบายความร้อนเนี่ยมันไม่ได้มีการกระจายความร้อนไปยังตัวฟินเลย แต่พอเอากล้อง thermo มาส่องปุ๊บเนี่ยบริเวณด้านล่างที่เป็นตัวฐานหรือบริเวณด้านยอดเนี่ยมันก็ยังคงเป็นสีแดงไล่ๆกันสีค่อนข้างเท่ากัน หมายความว่าการที่ทาง Cryorig เนี่ยใช้งานตัว heat pipe นะครับที่มีถึง สิบ เส้นด้วยกันเนี่ยมันสามารถช่วยดึงอุณหภูมิจากฐานด้านล่างขึ้นมาสู่บนยอดเนี่ยได้ค่อนข้างเท่ากันทั้งลูกนะครับ ถ้าสมมุติมันไม่ดีเนี่ยเราจะเห็นว่าฐานน่ะมันร้อนบนน่ะมันเย็น อันนี้คือ heat sink ที่ไม่ดี แต่ถ้าสมมุติเราเห็นว่ามันดูร้อนมันดูแดงทั้งก้อน หมายความว่าเขาระบายความร้อนออกไปได้ทั่วถึงนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราอยากจะทำให้มันแบบเย็นมากยิ่งขึ้น อันนี้เราจะต้องไปเพิ่มรอบพัดลมแล้วนะครับ เพราะว่าตัว heat sink เนี่ยมันทำหน้าที่ได้ดีที่สุดคือการดูดความร้อนจากฐาน CPU ตัวนิดเดียวขึ้นมาให้แผ่ทั่วมากที่สุดนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราไป restart คอมแล้วลองเคลียร์เป็นค่าเดิมๆดูกันครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการเคลียร์ BIOS ปิดในตัว พี บี โอ นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าปรับ พี บี โอ อะไรอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราจะเปิดตัว Expo ของตัว RAM ที่เราทดสอบไปก่อนหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว พี บี โอ Precision Boost Overdrive ตัวนี้นะครับ เราจะตั้ง Thermal Limit นะครับ เอาไว้ที่ เก้าสิบ องศา มันก็เลยเป็นสิ่งที่มาว่าทำไม test แล้วมันก็อยู่แค่ เก้าสิบ องศา ตัวนี้เราสามารถตั้งได้ว่าให้ CPU มันร้อนที่เท่าไหร่ แล้วมันก็จะ boost ตามความแรงของตัว CPU ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเรา limit ไว้ แต่ว่าในเรื่องของการปรับกี่ x อันนี้เราไม่ได้ตั้งค่า เราไม่ได้เปิดนะครับ ถ้าสมมุติคุณอยากจะให้แรงมากกว่านั้น คุณสามารถปรับ boost แบบ manual แล้วก็ตั้งค่าเป็น สิบ เอ็กซ์ ก็ได้ ก็จะได้ความแรงเพิ่มขึ้นอาจจะไปที่ สี่หมื่นสามพัน กว่าๆอะไรประมาณนี้ แต่มันก็จะอ้างอิงในส่วนของตัวอุณหภูมิด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เราจะมาเคลียร์ค่าออกทั้งหมดนะครับผมอ่าโหลด Optimize Default ปึ้มนะครับ แล้วก็มาที่ตัวในส่วนของตัว พี บี โอ เราเห็นว่ามัน auto ทั้งหมดนะครับ เราจะไม่ยุ่งแล้วในรอบนี้นะครับ แล้วเราจะปรับแค่ในส่วนของตัว Expo นะครับ เพื่อเปิดโปรไฟล์ของตัว RAM นะครับ ให้วิ่งที่ bus หกพัน นะครับ แล้วก็ เอฟ สิบ Enter ครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมาแบบค่า default เดิมๆแล้วนะครับ เราไม่ได้เปิด พี บี โอ อันนี้เราจะมาลองดูว่าถ้าสมมุติเป็น user ทั่วไป ซื้อมาใช้งานกับ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วไม่ได้ปรับแต่งแต่อย่างใดเลยเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ในส่วนของตัวความเร็วของ CPU ผมพามาดูก่อนแล้วกัน มันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงประมาณ ห้าจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดจะได้ที่ ห้าสิบหก องศา หลายคนก็แบบ เฮ้ยพี่ทำไมมันดูร้อนจัง แต่เวลาจับจริงเนี่ย มันไม่ได้ร้อนนะครับ มันเป็นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ของตัว CPU ที่ตัววัด temp เนี่ย มันอาจจะวัดได้แปลกๆนิดนึงนะครับสำหรับ เอ เอ็ม ดี เดี๋ยวเราค่อยไปดูฝั่งมินในส่วนของทาง Intel ดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัว Mac ตอนนี้ผมยังไม่ได้กดทันนะครับ ยังดูไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูกันว่าคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับป้าบ run ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ CPU แรง แต่ตอนนี้ถ้าเราดูที่ temp นะครับ แปดสิบเอ็ด องศา แปดสิบ ไม่ถึง แปดสิบสอง ด้วย อ่ะ แปดสิบสอง องศาแล้ว ที่อุณหภูมิมันต่ำ ไม่ต้องตกใจ เพราะก่อนหน้าที่ผมบอกว่าไปถึง เก้าสิบ อันนั้นเราใช้ตัวโปรแกรม FurMark ในการ bench นะครับ ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรทิ้งไว้ สิบ นาที อันนั้นมันก็ถึงจะร้อนถึง เก้าสิบ องศา แต่ถ้าสมมติ run แค่เนี้ยมันก็จะไม่ถึงนะครับ ส่วนคะแนนก็จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม ก็ตีไป สามหมื่นแปดพัน อย่างที่ผมบอกไว้เป๊ะๆเลย คือค่า default เดิมๆของ CPU ตัวเนี้ยคะแนนมันจะอยู่ average ประมาณ สามหมื่นแปดพัน บวกลบนะครับ แต่ถ้าเปิด พี บี โอ มันก็ได้ความแรงที่เพิ่มขึ้น แต่ความร้อนก็จะขึ้นตามนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติเราใช้งานกันแบบปกติอย่างเงี้ย ความร้อนมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะลอง run FurMark สิบ นาทีกันดูนะครับว่า CPU จะไปสูงสุดที่กี่องศาครับ โอเค ก็จะเห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าพอ run สิบ นาทีในส่วนของตัวโปรแกรม FurMark เนี่ยก็จะจบไปที่ เก้าสิบห้า องศาด้วยกันนะครับ ก็ความร้อนระดับนี้ผมยังมองว่าห่างไกลกับความอันตรายนะครับ เขาก็มีการกำหนดค่า ที เจ Max เอาไว้แล้ว พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บ มันก็จะลดในส่วนของตัว ความเร็วของ CPU ลงนะ heatsink ตัวนี้ถามว่าเอา เก้าเก้าห้าศูนย์ อยู่ไหม ก็เอาอยู่นะครับ สิบ ฮิตไปแน่นอนมันเอาสบายๆอยู่แล้ว แล้วใครอยากจะเปิด พี บี โอ เนี่ยคุณก็ไปเปิดต่อได้ มันยังสามารถดึงประสิทธิภาพในส่วนของตัว CPU ได้ หรือถ้าสมมติคุณไปใช้กับ ไอ เจ็ด ไอ ห้า เงี้ยอันนี้เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้ แต่วันนี้ที่เราทำการทดสอบอ่ะคือ CPU ตัวท็อปทางฝั่งของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป test กับเจ้าตัว Intel Core Ultra ไนน์ นะครับ สองแปดห้า เค ดูกันว่าความร้อนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันครับ
Ain't my daddy, but he calling me baby. Talk ain't cheap, so he know he gotta pay me. Chauffeur got him driving Miss Daisy. When it shot, but a nigga couldn't play me. Money long just like my bundles. I ain't crying in the back of no Hummer. Few racks and a lit bitch up, huh? Few stacks, he might get my number. Click, click, get the dice on, baby. Put some heat on a bitch, now she hot, ooh, baby.
ก็ตอนนี้เราประกอบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเซตตัว Intel Core Ultra ไนน์ สองแปดห้า เค แล้วเราก็เปิด XMP ธรรมดานะครับ ใช้โปรแกรมตัว FurMark ในการรันครับ ค่าอุณหภูมิที่เย็นที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศานะครับ แล้วก็ปล่อยรันทิ้งไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ สิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็แอบมีตกใจนิดนึงนะครับ ก็คือค่า max เนี่ยไปสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสอง องศา แต่ผมก็ต้องอธิบายก่อน ถ้าสมมติเรามาลองดูระยะเวลาที่เราตั้ง time lapse กล้องกันไว้ใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าตัวอุณหภูมิของ CPU เนี่ยจริงๆ ค่า average ที่มันวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ในช่วงประมาณสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศา แค่ประมาณนั้นเลย มันไม่ได้มีแบบไปคาที่ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม องศา มันคือเหมือนกับมันมีช่วง peak เวอร์ไปนิดนึง peak เวอร์ไปนิดนึง แค่นั้นมันก็เลยแตะนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิ average อาจจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศา ทางนี้ทางนั้นผมบอกก่อนนะครับว่าค่า CPU เอส พี ของผมเนี่ยต่ำมาก เรียกว่าเป็น CPU ที่ห่วยลากไม่ไปกินไฟหนัก ดังนั้นถ้าสมมติใครไปเจอ CPU ที่ได้เกรด เอส พี ดีกว่าผม กินไฟต่ำกว่าผม ก็จะได้ CPU ที่เย็นกว่านะครับ ก็ผมขอสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าเจ้าตัว Cryorig Monster XX ตัวนี้เนี่ยเอาอยู่กับ CPU ตัวท็อปในปี สองพันยี่สิบสี่ ไหม พูดเลยครับว่าสบายๆนะครับ เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้กับ CPU ตัวท็อป แต่ถ้าคุณบอกว่าถ้าผมใช้ CPU รุ่นต่ำกว่านี้จะดีไหมอ่าแน่นอนผมมองนะครับ เอาแบบ limit ของเขาเลยอะถ้าคุณอยากจะ overclock มันๆ ใช้งานยาวๆ ไม่เกิน ไอ เจ็ด ไม่เกิน Ultra เจ็ด ไม่เกิน Ryzen เจ็ด อันเนี้ยจะกำลังดีที่สุด แต่ถ้าสมมุติจะใช้ตัวท็อปกับ heatsink ตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ ส่วนคุณภาพเทียบเท่ากับชุดน้ำขนาดไหน ผมก็มองว่ามันอยู่ในระดับประมาณชุดน้ำสองตอนตัวท็อปท็อปนะครับ อยู่ในระดับชุดน้ำสองตอนตัวท็อปท็อปนะ ยังไปไม่ถึง สาม ตอน สาม ตอนก็ยังคงเย็นกว่านะครับ แต่ว่าก็ได้ในเรื่องของความปลอดภัยที่น้ำไม่รั่ว ได้ในเรื่องของอายุการใช้งานที่สามารถใช้งานได้ยาวนานมากกว่านะครับ ก็ลองดูละกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ใครที่แบบอยากได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description ไว้ให้ คุณก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ